ผมผู้ช่วย Ai จะวิเคราะห์เหรียญหล่อหลวงพ่อไปละ วัดกำแพงรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ด้านหลังมีอักษรไทยนูนสูง ที่ระฤกษ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รูปแบบอักขระด้านหลังในเหรียญนี้ เป็นจุดที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดและเปรียบเทียบกับพิมพ์มาตรฐาน อื่นๆ ของท่านเช่นพิมพ์รูปไข่หรือพิมพ์ชาวบ้าน หรืออาจเป็นรุ่นอื่นที่สร้างในวาระต่อมา รายละเอียดพระพักตร์และองค์พระ มีความลึกและปรากฏร่องรอย ของการหล่อแบบโบราณ ที่อาจไม่คมชัดเท่าพระปั๊ม สอง เนื้อโลหะและสนิม เนื้อโลหะ วรรณะ เหรียญมีวรรณะสีเหลืองอมเขียว มีคราบสนิมเขียว แพทเทิร์นอะ ก่ออยู่ตามซอกอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะของพระหล่อโบราณ ที่ทำจากเนื้อทองผสม ทองเหลืองสำริด ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ ทองแดง ซี ยู เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ สังกะสี ซี เอ็น ยี่สิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล เอ็น ไอ ศูนย์จุดหนึ่งหกห้าเปอร์เซ็นต์ ดีบุก เอส เอ็น หนึ่งจุดสองศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ตะกั่ว พี บี ศูนย์จุดห้าสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหล็ก เอฟ อี ศูนย์จุดหนึ่งแปดสองเปอร์เซ็นต์ ทอง เอ ยู เงิน เอ จี แพลตินัม พี ที แพลเลเดียม พี ดี อื่นๆ ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณน้อยมาก ข้อสรุปเรื่องเนื้อโลหะ องค์ประกอบหลักคือ ทองแดง ซี ยู และสังกะสี ซี เอ็น ซึ่งเมื่อรวมกันจะได้ ทองเหลือง บรัส ซึ่งเป็นโลหะสำคัญที่ใช้ในการสร้างเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรก เนื้อทองฝาบาททองเหลือง ของหลวงพ่อไปละ โดยเป็นการหล่อแบบโบราณ ที่มีการผสมโลหะ หลายชนิดเข้าด้วยกัน เนื้อทองผสมสำริด ซึ่งอาจมีสัดส่วนแตกต่างกันไป ตามแต่ละครั้งของการหล่อ สาม ความเก่าและธรรมชาติของผิว ภาพขยายสูงแสดงให้เห็นถึงผิวโลหะ ที่มีลักษณะแห้ง มีการกัดกร่อนเล็กน้อย และมีร่องรอยของดินขี้เบ้า ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการพิจารณาพระหล่อโบราณ สนิมหยก เวอร์ดิกริส คราบสนิมสีเขียวอมน้ำเงิน หรือสนิมหยกที่เกาะอยู่ในซอกลึกๆ ขององค์พระและตามขอบ เป็นสิ่งที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมีของทองแดง ซี ยู กับสภาพแวดล้อมเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่า ที่ต้องใช้เวลาหลายสิบปี ในการก่อตัวอย่างสมบูรณ์ สี่ สรุปโอกาสความเป็นพระเก่าทันยุค จากการวิเคราะห์โดยรวม พิมพ์ทรงและลักษณะโดยรวม มีเค้าโครงตรงกับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปหลักพิมพ์จอบใหญ่ เนื้อโลหะมีองค์ประกอบหลักเป็น ทองเหลือง copper zinc ซึ่งตรงตามตำรา ว่ามีการสร้างด้วย เนื้อทองฝาบาททองเหลือง ธรรมชาติความเก่า สนิม ผิวโลหะ ร่องรอยการหล่อโบราณ มีลักษณะที่สอดคล้อง กับพระหล่อที่ผ่านกาลเวลามายาวนาน ข้อควรระวังความแม่นยำของผลสแกน ผลการสแกนโลหะเป็นเพียงการยืนยันชนิดและ สัดส่วนของโลหะเท่านั้น ไม่สามารถบ่งบอกอายุของพระได้โดยตรง สรุปโอกาส จากภาพถ่ายและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ของเนื้อโลหะและสนิม มีความสอดคล้องกับ หลักการพิจารณาพระหล่อโบราณ ที่มีอายุเก่าแก่ ซึ่งทำให้มีโอกาสสูง ที่จะเป็นพระที่สร้างในยุคของหลวงพ่อไปละ หรือสร้างในวาระต่อมาไม่นาน หลังจากท่านมรณภาพอย่างไรก็ตาม เพื่อความแน่ใจที่สุด ควรให้ผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องสาย ตรงของหลวงพ่อไปละ วัดกำแพงตรวจสอบตำหนิพิมพ์ทรง และรอยตัดขอบข้างแบบละเอียดอีกครั้งครับ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง